หลังจากที่ห่างหายไปจากการจัด tier list เกี่ยวกับ Skibidi Toilet วันนี้เราจะมาจัด tier list ตัวละครที่เก่งที่สุดในปัจจุบันกันครับ โดยที่ผมจะเอามาแค่ตัวละครหลักๆที่โดดเด่นนะฮะ โดยเราจะเน้นเป็นตัวละครที่โผล่มาแล้วเท่านั้น และเราจะเอาแค่ตัวละครที่ใหญ่ระดับไททันนะฮะ ก็คือมีขนาดตัวที่ใหญ่มากๆ ซึ่งน่าเสียดายที่พวกตัวละครระดับไททันตอนนี้มีเพียงแค่ 16 ตัวฮะ แต่ถ้าคลิปนี้มีคนชอบเยอะ เดี๋ยวเราไปจัดตัวละครที่เป็นตัวเล็กๆ อย่างพวกพี่คิริโตะ Large Cameraman กันอีกทีนะฮะ โดยจะมี tier list ตั้งแต่ เทพ ก็คือตัวละครที่เก่งที่สุดในเรื่องตอนนี้ ย้ำนะฮะว่าแค่ตอนนี้ และเป็นตัวละครที่โผล่มาแล้วเท่านั้น โกง คือตัวละครที่โกงที่สุดในตอนนี้ เป็นตัวละครที่อยู่ในระดับที่ไม่ถึงกับตบพวกเทพได้ แต่ก็สามารถยื้อได้ เก่ง ตัวละครที่เก่ง แต่โดนตัวบนๆบดบังรัศมีไปแล้วฮะ เฉยๆ คือตัวละครทั่วไปที่ไม่ได้เก่งหรือว่าอ่อนเป็นพิเศษ มีประโยชน์ในบางสถานการณ์ กาก คือตัวละครที่มาเพื่อโดนตืบ หรือมีประโยชน์น้อยมาก ผม spoil เลยละกัน ปัจจุบันตัวระดับไททันยังไม่มีตัวไหนกากนะฮะ แต่เราใส่ tier list มาไว้ก่อน เพื่อเอาไว้ใช้กับ tier ของพวกพี่คิริโตะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากพวก Astro Toilet ที่มีขนาดใหญ่กันก่อนฮะ Duchess Astro Toilet ไม่ต้องคิดเยอะฮะ ดูจากความสามารถต่างๆ และคืออยู่ในระดับเทพ เจ๊แกโหดจัด และคือได้รับขนานนามว่าท่านดัชเชส คือเก่งรองมาจากพระราชาแล้วฮะ และเดี๋ยวจะมีสุดหล่ออย่างสามีเจ๊แกมาช่วยอีก ซึ่งความสามารถในปัจจุบันของเจ๊ดัชเชส ผมคิดว่าน่าจะยังปล่อยของไม่หมดฮะ เพราะเจ๊แกยังไม่ได้สู้กับไททันเลยสักตัว มีแต่มากระทืบพวก Large Cameraman แล้วก็จากไป ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นความสามารถของเจ๊แกในตอนหน้านี่แหละ เพราะจากภาพ spoil ในตอน full episode ตัวของเจ๊ดัชเชสจะมาให้เราเห็นแน่นอนครับ Duke Astro Toilet ไม่ต้องคิดเยอะฮะ เป็นถึงสามีของเจ๊ดัชเชสสุดคลั่งยังไงก็ต้องเก่งแน่นอน ผมให้เทียบไว้ละกัน สรุปออกมากากนี่คือฮาเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวละคร Duke Astro Toilet จะยังไม่ได้โผล่มาให้เราเห็นมากนัก แต่ดูจากลักษณะของโซ่แล้ว ผมว่าน่าจะเป็นสายจับรัดเข้ามาหาตัวแน่เลยฮะ แค่คิดก็อยากรู้แล้วฮะว่าตัวของ Duke Astro Toilet จะมาในรูปแบบไหน อาจจะมาแนวคลั่งรักภรรยาก็ได้นะ Assailant Astro Toilet ส่วนตัวผมให้โกง เป็นตัวละครที่เร็วมากๆ และน่าจะเร็วที่สุดในบรรดาพวก Astro Toilet แล้วละมั้ง ตั้งแต่หมอนี่โผล่มา เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า เขาไม่เคยบาดเจ็บเลยสักครั้ง แถมหลบกระสุน Titan Cameraman ได้ หลบลำแสง Titan TV Man ได้อีก เอาจริงๆ ถ้าให้เทพได้ก็คงให้ไปแล้ว เพราะยศของเขาสูงกว่า Detenor Astro Toilet อีกนะฮะ เพียงแต่ว่าผมยังไม่ให้เขาเทพ เพราะตัวของเขาไม่ได้เก่งกับไททันเป็นพิเศษฮะ แต่คือจะเก่งในการป่วนกับการหลบหลีกมากกว่า Juggernaut Astro Toilet ไม่ต้องคิดเยอะฮะ โกง ตอนนี้เก่งเทียบเท่าลุงจีแมน และสามารถชนะ Titan TV Man ได้ด้วย แถมยังไม่มีอาการบาดเจ็บมากนัก ถึงแม้จะมาตอน Titan TV Man บาดเจ็บแล้วก็เหอะ แต่ส่วนตัวผมอยากให้ tier เหลี่ยมนะ เป็นตัวละครโคตรเหลี่ยมเลย มาตุ๋ย Titan TV Man ผมซะได้ แต่ถ้าถามผม ผมว่าเขาน่าจะเก่งในบรรดาระดับต้นๆของพวก Astro Toilet อย่างแน่นอนฮะ แต่ถ้าถามเรื่องเหลี่ยม ผมอาจจะให้อันดับหนึ่งเลย ไอ้บ้าเอ๋ย Detenor Astro Toilet ผมให้เก่งครับ เคยอยู่ใน tier โกงมาก่อน แต่ตอนนี้โดนตัวอื่นบดบังรัศมีไปแล้วฮะ เพราะเขาดันแพ้ลุงจีแมนไปซะได้ ยังดีที่ตัวของจักรนอตมาช่วยเอาไว้ได้ ผมว่าอาจจะต้องรอเขากลับมาแบบอัปเกรดก่อน อาจจะได้เปลี่ยน tier แน่นอน Mothership Astro Toilet ตัวนี้ที่ผ่านมา ยังไม่เคยแสดงความสามารถในการต่อสู้เลยฮะ นอกจากว้าเพื่อนๆไปมา เพราะเขามีหน้าที่เป็นยานแม่อย่างเดียว แต่ผมคิดว่าตัวเบอร์เริ่มขนาดนี้ น่าจะเก่งที่สุดตัวหนึ่งแล้วนะ ผมให้เทพละกัน ผมคิดว่าการที่เขาปกป้องยาน หรือมียานจำนวนมากอยู่ในนั้น ยังไงซะ เขาเองก็น่าจะมีความสามารถในการป้องกันตัวเอง ที่เก่งที่สุดแล้วไหมฮะ เพราะงั้นผมให้เทพแหละ Carrier Astro Toilet เป็น Astro Toilet ที่โกงครับ สามารถพกเจ้า Interceptor Astro Toilet ไว้ได้ อารมณ์เหมือนเป็นยานแม่ขนาดย่อม ผมให้โกง เพราะเป็นยานที่สามารถแบกพวก Astro Toilet ไปมาได้ แต่ผมคิดว่าเอาจริงๆ Carrier Astro Toilet เองก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ เพราะ Astro Toilet ทุกตัวก็ไวพอตัวอยู่แล้ว ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ Carrier Astro Toilet ในการพาย้ายไปมาเลย เอ๊ะ หรือว่าอยากจะประหยัดน้ำมันอะไรแบบนี้ปะครับ เออ ก็เป็นไปได้นะ Impactor Astro Toilet ตัวนี้ไม่ได้โดดเด่น แต่ก็มีประโยชน์ใช้ได้ ถึงแม้จะโดน Titan TV Man เก็บไปก็ตาม ผมให้เก่งฮะ เอาจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เหมือนจะโดดเด่น ในตอนที่เปิดตัวออกมา แต่สำหรับผม ผมรู้สึกเฉยๆมาก Destructor Astro Toilet ผมให้เก่ง เหตุผลเดียวกับ Impactor Astro Toilet เลยฮะ คือพอสร้างความเสียหายให้กับ Titan TV Man ได้ แต่สุดท้ายก็ตุย Interceptor Astro Toilet ตัวนี้ถ้าอยู่ด้วยกันเยอะๆ โกง ถ้านับแค่ตัวเดียว ผมว่าอยู่แค่ระดับเก่งฮะ ไม่ถึงกับโกง Obliterator Astro Toilet ตัวนี้ผมให้เฉยๆครับ คือตัวนี้เก่งแค่กับพันธมิตรที่มีส่วนสูงปกติเท่านั้นฮะ ไม่ได้เก่งกับพวกไททันมาก คือเผลอๆ พวกพี่คิริโตะอาจจะจัดการได้ด้วยซ้ำ Rocketeer Astro Toilet Astro Toilet ตัวแรกที่โผล่มา แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ส่วนตัวผมให้เฉยๆ คือตอนนั้นไอ้หมอนี่โคตรถึกเลยนะ สู้กับ Titan Cameraman ได้แบบทนมือทนเท้ามาก แต่ตอนนี้มันมีตัวที่เก่งกว่าเยอะเลยฮะ ส่วนตัวที่เหลือของพวก Astro Toilet จะเป็นพวกตัวเล็กนะฮะ ผมข้ามไปก่อน ถัดมาคือฝั่งส้วม ผมขอบอกเลยว่าฝั่งส้วมตอนนี้ ตัวละครที่มีขนาดใหญ่แบบไททันเหลือน้อยลงมากฮะ ลุงจีแมน ลุงจีแมนสำหรับผม ตอนนี้คืออยู่ในระหว่างขั้นเทพกับโกงฮะ แต่ผมให้โกงไว้ก่อน เพราะตอนนี้ลุงจีแมนแกต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนฮะ ยังปล่อยของออกมาไม่หมด โดยเฉพาะร่าง 5.0 ผมว่ามันต้องมีทีเด็ดไม้ตายอะไรอีกเพียบแน่นอนฮะ ในใจผมอยากให้เทพ คือใจผมให้เทพแล้วจริงๆนะ แต่ผมให้โกงไว้ก่อนละกัน เพราะเดี๋ยวมันดูจะลำเอียงไปหน่อย ต้องรอลุงโชว์ของให้หมดก่อนฮะ หุ่นยนต์ปู่วิทย์ที่โดนขับโดย TV Woman เป็นหุ่นยนต์ที่ TV Woman ใช้เพื่อจัดการพวก Astro Toilet ได้ดีมากฮะ แล้วคือ TV Woman ก็เหมือนจะเริ่มคล่องมากขึ้นแล้วฮะ ล่าสุดในตอนที่ 77 part 4ก็ใช้หุ่นปู่วิทย์จัดการเรียบร้อย ส่วนตัวผมให้เฉยๆ ยังไม่ได้เก่งขนาดแบกตบตีกับพวกไททันได้ แต่ก็ถือว่ามีอรรถประโยชน์ในการ last shot Malformed Skibidi Toilet Skibidi Toilet 3 ขา ที่สามารถต่อกรได้สูสีกับพวกยานบิน Astro Toilet ส่วนตัวผมให้เฉยๆ เอาจริงๆผมมองว่าเป็นเหมือนตัวประกอบของฝั่งลุงจีแมนมากกว่า คือไม่เชิงว่าไม่มีประโยชน์ และก็เก่งด้วยซ้ำ แต่ดูจากบทแล้วน่าจะน้อย และอาจจะไม่ได้ไปสู้อะไรกับพวก Astro Toilet ระดับไททันสักเท่าไหร่ครับ Titan TV Man ร่าง 3.0 ไม่ต้องคิดเยอะครับ ยังโกงอยู่ฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก่งเวอร์แบบตอนที่ออกมาช่วงแรกๆ แต่ก็สามารถตบตีกับขุนพลได้ ส่วนตัวสำหรับผมคือยังพอแบกไหว แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ยังไง Titan TV Man ก็ต้องกลับไปอัปเกรดและกลับมาช่วยเพื่อนๆใหม่ให้ได้ เอาจริงๆผมมองว่า Titan TV Man คือแบกมาทั้งเรื่อง ตั้งแต่ตอนที่ 67 แล้วอะแบกมาหลายเดือนมาก ควรให้พี่แกพักได้แล้วจริงๆ พักไปอัปเกรดบ้างอะไรบ้าง เป็นร่างที่ใช้มาโคตรนานแบบนานโคตรๆแบบนานมากเลยฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ตัวของ Scientist TV Man มีแผนจะอัปเกรดให้กับ Titan TV Man อยู่นะฮะ แต่พอ Titan TV Man ต้องออกมารับมือถ่วงเวลาก่อน ก็เลยไม่ได้อัปเกรด และผมคิดว่าร่าง 3.0 จะมาอย่างแน่นอน เพราะปูมาแบบนี้แล้ว Titan Cameraman 2.0 พี่ใหญ่ 2.0 ของเราไม่ไหวแล้วฮะ เรียกได้ว่าหายสาบสูญจากเมื่อก่อนที่อยู่ขั้นเทพ ตอนนี้ผมว่าอยู่ประมาณเก่งเท่านั้นครับ เพราะโดนตัวบนๆบดบังรัศมีไปหมดแล้ว โดน nerf แล้ว nerf อีก บาดเจ็บแล้วบาดเจ็บอีก แต่ผมว่ามันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ยังไงซะตัวของ Titan Cameraman ก็น่าจะได้รับการอัปเกรดจากคนที่ไปช่วย Titan Cameraman อย่างแน่นอนครับ คือคุณบูมปูเนื้อเรื่องมาให้ Titan Cameraman อ่อนลงอ่อนลง และกลับมาแบบพระเอกแน่ๆ ยังไงก็ต้องรออัปเกรดฮะ เชื่อผมนะ อัปเกรดกลับมาอีกที ความเก่งพุ่งทะยานฟ้าไปอยู่ tier เทพแน่เลย Titan Speakerman เหมือน Titan Cameraman ครับ ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ คืออยู่ใน tier เก่งฮะ เผลอๆน่าจะอ่อนกว่า Titan Cameraman ด้วยฮะ เพราะจากช่วงหลังๆที่ผ่านมา ประโยชน์ของ Titan Speakerman ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเลยฮะ ซึ่งผมคิดว่าคุณบูมแกคิดมาแล้วฮะกะจะมาเซอร์ไพรส์เราด้วยกองยานรบของพวก Titan Speakerman นั่นแหละผมว่า แล้วเดี๋ยวพอ Titan Speakerman กลับมาพร้อมกับกองยานรบของพี่แกเท่านั้นแหละ น่าจะโดนขยับไป tier เทพเหมือนกัน ไม่ต่างจากพี่ใหญ่ น่าจะเป็นตัวตั้งตัวตีกับกองยานของพวก Astro Toilet เป็นหลักเลยฮะ โอเคครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ กับจัด tier list ตัวละครทั้งหมดที่เป็นร่างไททันในเรื่อง Skibidi Toilet ผมคิดว่าไม่น่าจะมีตกหล่นตัวไหนไปนะ เพราะพักหลังๆมา ตัวละครที่ยังอยู่ไม่ตุยและยังมีชีวิต ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ